5 เหตุผลที่ธุรกิจต้องใช้ Email Marketing ค่ะ ใช้สร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าค่ะ การส่งข้อความบอกเล่าเรื่องราวของแบรนด์ บอกโปรโมชั่น หรือว่าข้อมูลดีๆนะคะ เป็นการสร้างความไว้วางใจ แล้วก็เพิ่มความภักดีของลูกค้าได้ค่ะ สามารถสร้างสรรค์เนื้อหาที่หลากหลายได้นะคะ การส่ง Email Marketing ไม่ใช่เป็นเพียงการส่งข้อความเท่านั้น แต่ว่าสามารถใส่รูปภาพ ใส่วิดีโอ ใส่อินโฟกราฟิกตามใจของแบรนด์ได้เลยค่ะ เพื่อที่จะสื่อสาร message ไปถึงกลุ่มลูกค้าได้ตรงใจแล้วก็ตรงประเด็นที่สุดค่ะ เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ตรงจุดนะคะ สามารถช่วยให้แบรนด์เนี่ยสื่อสารข้อความออกไปถึงกลุ่มลูกค้าแต่ละคนได้ โดยแบ่งกลุ่มรายชื่ออีเมลตามข้อมูลของลูกค้า พฤติกรรมการซื้อแล้วก็ความสนใจของลูกค้าค่ะ ซึ่งนี่ก็จะเป็นการช่วยเพิ่มโอกาสที่ลูกค้าจะเปิดอ่านอีเมลของแบรนด์ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ใช้รับฟังความคิดเห็นของลูกค้านะคะ เราสามารถส่งแบบสอบถาม survey ความคิดเห็นของลูกค้า เพื่อนำ feedback มาพัฒนาสินค้าและก็บริการของเราค่ะ สุดท้ายนะคะใช้เพิ่มยอดขายค่ะ แบรนด์เนี่ยสามารถส่งโปรโมชั่น สินค้าใหม่ หรือว่าส่วนลดพิเศษไปให้กับลูกค้า เพื่อกระตุ้นยอดขายเพิ่มรายได้ให้แบรนด์ค่ะ และใครที่ฟังมาจนถึงตอนนี้นะคะ คุณเองค่ะก็สามารถใช้ Email Marketing ได้ง่ายๆ แถมยังสามารถทดลองใช้ฟรีได้ด้วยนะคะ กดไปที่ thaibaosms.com เลยนะคะ เรามีฟรี forever plan ด้วย ทดลองใช้แล้วเป็นยังไง ส่งคอมเมนต์มาคุยกับชมพู่ได้ค่ะ